จะมาให้ดู แห PE นะครับแห PE พื้นนี้8เซน ตอนนี้ เข้า แขที่21ใช้ได้ PE สำหรับสานแหนะครับ ได้ PE ตัวเนี้ย อาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับใส่รอกตกปลาเท่าไหร่ อาจจะไปเหมาะกับ เบ็ดราวอย่างเงี้ยเบ็ดราว ที่ไว้ปักเบ็ดตามเนี่ย มีหลายขนาดหลายสีนะครับ ส่วนมากที่นิยมเอามาสานแหก็ยี่ห้อเนี้ยเนี่ยทักซี่ ทักซี่นะครับเบอร์7 1,000 เมตร นี่80 ปอนด์ นะครับอันนี้80 ปอนด์ อันนี้เบอร์4 40 ปอนด์ นี่เอาไว้สานผืนที่แล้วเสร็จไปแล้ว5 เซน40 ปอนด์นี่สาน40สาน5 เซนผืนที่แล้วสานไป9 ศอก9 ศอกนะครับแห PE สานมือ16 เสา ตัวนี้100 ปอนด์ ม้วนใหญ่หน่อย ตัวนี้100 ปอนด์นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ผ่านตีนแหกับใส่ลูก นะครับ นี่ก็ เดี๋ยวใส่จีมไว้ ม้วนนี้เป็นม้วนที่3แต่ม้วนเมื่อกี้นี่เป็นม้วนที่4ซื้อมา4ม้วน กะไว้ว่าที่อยู่ที่12 ศอกไม่รู้ว่า4ม้วนจะพอไหมนะ8 เซน เพราะว่าตอน ขึ้นจอม ได้3แขแล้วมันไม่สวยผมก็เลยตัดทิ้ง เลย มันไม่สวยพอมันไม่สวยแต่แรกแล้วมันจะพากัน ไม่สวยไป เรื่อยๆก็เลยยอมตัดใจตัดทิ้ง หายไปเกือบ50 เมตรมั้ง50หรือเกือบ50-60 เมตรอะ3แขนะครับ8 เซน12 ศอก วันหนึ่งสานได้สัก2 รอบเอาว่างๆไม่ได้เร่งสานไม่ได้สานเป็นอาชีพสานเล่นๆสานสนุกสนุก นะครับ เนี่ย60 80 ปอนด์สั่งเข้ามา80 ปอนด์ นะครับ เอาไว้สานแหเหมาะกับการสานแหมันมีอีกยี่ห้อนึงมาจากจีนเหมือนกัน มาจากจีนนะครับยี่ห้ออ่านยากๆหน่อยอันนั้นก็โอเคตัวนั้นจะมีถัก8ด้วย ตัวนี้ถัก4แต่ถัก8มันก็แพงขึ้นนะแพงขึ้น จากม้วนนี้ก็ประมาณ300กว่าบาทก็จะกลายเป็น ถัก8ก็จะประมาณ600กว่าบาท ครับ8เซน ได้20แขแล้ว20แข5ผืนนี้16เสานะครับ16เสาแล้วก็5แขแรกตาเป็นตาเอาแข แล้วก็ แขที่6ลงมานี่ก็2ตาเอาแข ตอนนี้ ขึ้นแขที่21ขึ้นแขที่21แปลว่าอะไรแปลว่าเราได้20แขแล้ว5แขแรกก็ แขละ12เซน12 5 60ได้60เซนเนาะ แล้วก็อีก15แขแขละ20เซน ก็2เมตร3เมตร3เมตร60 7ศอก ตอนนี้7ศอกกับอีก10เซนตอนนี้นะ ตอนนี้ได้7ศอกกับอีก10เซนก็จะสานลงไปอีก6แข นะครับ6แข สานออกไปอีก6แข6แขก็อีก6แขก็ได้6 2 12เมตร20เซน ก็ถึงจะทิ้งพระทิ้งแขก็26แขก็จะอยู่ที่4เมตร30เซน4เมตร30เซนก็จะ8ศอกกว่า8ศอกครึ่ง นะครับแล้วก็ทิ้งแข อีก5ตา5ตา5 8 40ก็จะเป็น4เมตร70ดามบา4เมตร70ดามบาอีกตาหนึ่งนะครับ แล้วก็สานท้องเพลาอีก10ตา80เซน4เมตร70บวก80เซน4เมตร70บวก80เซนก็จะเป็น เท่าไหร่อ่ะ5เมตร50 11ศอก11ศอกเองเหรอเดี๋ยวไปนับใหม่ดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราก็ไปไล่กันใหม่เนาะผมอาจจะไล่ผิดก็ได้ แต่เพื่อนนี้8เซน8เซนนะฮะ ตา8เซน ตา8เซน ก็พอดีปลาไซส์ครึ่งโล กำลังเหมาะเลย นี่ตาแข ตาแขนะฮะนี่ตาแข สีเขียวๆเนี่ยตาแข โอเค ขอบคุณครับวันนี้